ใจเย็นๆก่อนนะแก้วก็เห็นอยู่ว่าเมย์เขาจำเรื่องวันนั้นไม่ได้
มันไม่ใช่เมย์มันจะเป็นเมย์ได้ยังไง
แต่เท่าที่สังเกตมายังไงนี่ก็คือเมย์ชัดๆเลยนะ
ป้อง ตอนนี้ป้าเมย์อยู่ที่ไหน
คือ อย่างนี้นะเมย์ ป้าเมย์อะ จากไป ได้3 ปีแล้วนะ ส่วนบ้านของเมย์ พี่ไม้ก็ขายให้คนอื่นไปแล้ว
ไม่จริงอ่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงป้องในเมื่อ เมย์เพิ่งคุยกับป้าเมื่อวันก่อนนี่เองอ่ะ แล้วเมย์ก็ขับรถกลับจากต่างจังหวัดทุกอย่างก็ปกติหมดเลยมันไม่ได้มีอะไรแบบที่ป้องบอกเลยอ่ะ หรือว่า อุโมงค์
เมย์ว่าไงนะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะนี่ป้องไม่ได้พูดความจริงกับเมย์ใช่ไหม ป้องบอกเมย์สิมันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมฟ้าไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมฟ้ายังอยู่ใช่ไหม มันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมเมย์ไม่เข้าใจอ่ะป้องบอกเมย์หน่อยสิ
นี่ เมย์ ฉันกับป้องเราแต่งงานกันแล้วนะ ฉันบอกว่าฉันกับป้องเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว
จะพูดขึ้นมาทำไมตอนนี้อะแก้ว
แล้วทำไมจะพูดไม่ได้อะ
โอเค แกอำฉันจนเกือบเชื่อแล้วเนี่ย เดี๋ยว เลิกเล่นเถอะกำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ มีรูปมีอะไรคือ ถ้าจะเซอร์ไพรส์ก็ทำคอนเทนต์ตอนวันงานแต่งไม่ต้องทำแล้วป้องเมลโอเคไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว คือพอเหอะ ช่วยบอกเมย์หน่อยมันไม่ใช่เรื่องจริง แก้ว แกกับ ป้อง
เมย์ เมย์จะไปไหนอะ
จะไปไหนป้อง
ป้องจะไปตามเมย์ไง
จะตามทำไม
ต้องตามดิแก้วอย่างงี่เง่าได้ป่ะ เฮ้ยเรียงลำดับความสำคัญหน่อยดิ เมย์ เมย์ เมย์เดี๋ยวก่อนเมย์ เมย์เมย์ เมย์มาคุยกันก่อน
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด